การพัฒนาเพื่อให้มีประสิทธิภาพในการบริการลูกค้าของร้านใหญ่ยนต์จูนนิ่งนั้น วันนี้เป็นอีกหนึ่งขั้นของการพัฒนาคือการสั่งนำเข้าเครื่อง เช็คน้ำมันเกียร์
ตัวนี้เป็นตัว ถ่ายน้ำมันเกียร์อัตโนมัติก็คือเหมือนกับล้างห้องเกียร์ด้วยครับเครื่องมือตัวนี้ก็คือ สมมติว่าน้ำมันเกียร์มันดำมากๆเนี่ยเราจะสามารถ ไป เราเราเราจะชะล้างน้ำมันก่อนน้ำมันเก่าให้มันมันใสขึ้นก่อนครับแล้วก็เปิด เติมน้ำมันเข้าไปโดยที่ใช้เครื่องทั้งหมดเป็นฟอก
ครับ
ส่วนเทคนิคต่างๆเนี่ยต้องถามทาง โรงงานครับครับโรงงานก็จะอธิบายครั้งหนึ่งครับ
อืมเออไม่ทราบชื่อคุณอะไรฮะ
วีรพจน์ครับ
ครับจากโรงงานไหนฮะ
จากบริษัทพาโซนครับ
ครับเครื่องนี้เนี่ยไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมันทำหน้าที่ยังไง
อ่าเป็นเครื่องล้างเกียร์ครับก็คือในแบบระบบหมุนวนก็คือน้ำมันใหม่ไล่น้ำมันเก่าออกมา ก็สามารถได้ทั้งระบบ ก็อย่างเช่นพวกชุดเกียร์พวกอะไรเวลาเหมือนว่า สตาร์ทรถทำการไล่น้ำมันน้ำมันจะออกมาหมด ครับผม
ผลดีของเครื่องนี้นะฮะคืออะไร
สะดวกครับก็สามารถสร้างยอดขายเรื่องน้ำมันได้ด้วยครับ ครับผม
พูดถึงลักษณะการพูดถึงพูดถึงลักษณะการถ่ายแบบปกติธรรมดาทั่วไปกับใช้เครื่องนี้มีผลต่างยังไง
ถ้าว่าถ่ายนะครับก็คือขันน็อตประมาณได้ประมาณ สองถึงสาม ลิตรได้ไม่หมดแต่ตัวนี้ได้หมด
อ๋อสามารถ
ได้หมดทั้งห้องเลยครับ
จะล้าง ล้างให้คราบน้ำมันต่างๆนั้นออกมาหมดเลย
ครับผม โดยสังเกตที่หลอดแก้วของเครื่องมันจะมีทั้งฝั่งน้ำมันใหม่กับน้ำมันเก่าสามารถมีข้อเปรียบเทียบให้เห็น ระหว่างการ ก่อนไล่กับหลังไล่
ครับ
ครับผม
คือพื้นฐานของเกียร์ออโต้เนี่ย หรือว่าเขาเรียกว่าเกียร์ automatic เนี่ย
ครับ
เวลาค่าบำรุงรักษาเนี่ยมันค่อนข้างจะสูงครับ ทีนี้ว่าเขม่าเนี่ยมันจับอยู่ข้างในเป็นมันขี้เขม่าเนี่ย ถ้าเราไม่มีตัวชะล้างเนี่ยมันจะเกาะไปเรื่อยๆ
อืม
ทีนี้การออกตัวหรือว่าการเสียดสีจะสูง
อ๋อครับ
เพราะฉะนั้นเวลามีเครื่องตัวนี้เนี่ยเครื่องตัวนี้จะสามารถจะไปล้างขี้เขม่าก็
อืม
ง่ายๆก็คือล้างพวกสกปรกออก
อืม
เพราะเครื่องสกปรกมันต้องผ่านกรองก่อน
ครับ
มีกรองอีกตัวหนึ่งไปที่เครื่องแล้วจะอธิบายอีกครั้งนะฮะ
อืม
จะล้างล้างสะอาด
ครับ
ในเมื่อมันสะอาดเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ย
ครับ
ทีนี้การทำงานของเกียร์มันจะจะไหลลื่นขึ้น
ครับ
อย่างพวกโอลิงต่างๆเนี่ยวงแหวนของลูกสูบที่ ที่มันมันทำงานปิดเปิด
ครับ
มันมันจะทำงานคล่องตัวขึ้นประหยัดน้ำมันขึ้นแล้วก็ ยืดอายุการใช้งานของ เกียร์พวกแผ่นคลัตช์
ครับ
นะครับ
เรียกว่าเราสั่งเครื่องนี้มาเนี่ย ลูกค้าจะมีกำไรเท่านั้น มันมาใช้บริการ
ครับผม
อืม
น้ำมันเกียร์เนี่ยพื้นฐานเราเราถ่ายเฉยๆเนี่ยไม่ไม่ได้ล้าง
คือมันออกหมด
ออกไม่หมดหรอกครับ
อาจจะมีคราบเก่าเหลืออยู่
ครับผม
ใช่ไหมเออ
อันนี้น้ำมันใหม่จะไปไล่น้ำมันเก่ามันจะไล่น้ำมันเก่าออกจนหมดนะครับ
นอกจากไอ้คราบน้ำที่มันสกปรกแล้วเนี่ยเศษต่างๆของของจะเป็นคราบเฟืองหรือแล้วแต่เนี่ยที่มันตกค้างอยู่เนี่ยมันก็มีผลในในการถ่ายน้ำมันต่อไปไหม
ไม่มีหรอกครับ
เออ
ครับ เพราะมันมันผ่านกรอง
หมายหมายความว่าถ้าเราถ่ายปกติธรรมดาเนี่ยมันจะมีเศษพวกนี้เหลืออยู่
อ๋อ คือ
ถูกไหม
มีเศษเหลืออยู่การสึกหรอจะมากขึ้นครับ
ครับแล้วพอมาใช้เครื่องนี้แล้ว
ว่า อ๋อมัน
ทำให้ไม่มีเศษสิ่งเอ่อเหล่านี้เหลืออยู่
เหลือน้อยมากครับเพราะว่าผ่านกรองละเอียดก่อน
อ๋อ อืม
พอกรองเสร็จเรียบร้อยเนี่ยที่มันที่เราถ่ายออกมาเนี่ย
อืม
ก็คือเป็นน้ำมันใหม่ล้วนๆเลย
ครับ
คือพื้นฐานของเกียร์ออโต้เนี่ยประมาณเจ็ดลิตร
ครับ
ถึงแปดลิตรใช่ไหมครับ
ครับ
เราถ่ายทิ้งสามลิตรครึ่งเพราะฉะนั้นน้ำมันใหม่กับเก่า
อืม
มาผสมกัน
ครับ
ทีนี้อัตราการหล่อลื่นเนี่ยมันจะน้อยลง
ครับ
แต่ถ้าเครื่องตัวนี้จะทำใหม่เนี่ยคือน้ำมันใหม่ทั้งหมดเพราะฉะนั้นอัตราการหล่อลื่นจะสูงขึ้นครับการสึกหรอน้อยขึ้นกินน้ำมันน้อยลง
อืม ครับ นี่คือสร้างความมั่นใจกับผู้มาใช้บริการได้อย่างเต็มที่เลย
อ่า ครับผมครับครับ
ครับก็เป็นอีกหนึ่งการพัฒนาของใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับที่นำเอาเครื่องเทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยเข้ามาให้บริการแก่ลูกค้านะครับเชื่อว่าการพัฒนาแต่ละครั้งของใหญ่ยนต์จูนนิ่งนั้นเป็นสิ่งที่เชื่อถือได้
สวัสดีครับจากบริษัทพาสโซนครับก็คือตัวนี้จะเป็นเครื่องเปลี่ยนไล่น้ำมันเกียร์ออโต้นะครับ ข้อดีของมันก็คือ สามารถทำงานได้คนเดียวสองก็คือ สะดวกในการใช้งานสามก็คือสามารถเพิ่มมูลค่าทางน้ำมันด้านการค้าขายอะไรได้ครับ ก็คือตัวนี้จะมีความพิเศษก็คือสามารถไล่เวียนหมุนเวียนน้ำมันก็คือจากระบบ น้ำมันใหม่ไล่น้ำมันเก่าออกมา โดยหมดทั้งระบบนะครับก็คือสังเกตได้ว่าด้านข้างฝั่งนี้จะมีกรองน้ำมัน ซึ่งสามารถฟอกสิ่งโลหะพวกต่างๆในห้องเกียร์ได้ครับผม